ทางเลือกใหม่ของปวงชน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพิจารณากายกำหนดขันธ์ห้าลงสู่หลักอริยสัจสี่คือหลักธรรมนาวาวัง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน เป็นหนังสือคู่มือชีวิตให้ปวงชนชาวไทย น้อมนำไปปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ พร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์ประกอบเนื้อหา สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.thammanava.net/ebook นะครับสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการธรรมรสธรรมรัตน์ครับ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ขอเชิญชวนผู้มีใจรักในการถ่ายภาพ ร่วมส่งภาพถ่ายและคลิปวิดีโอเข้าประกวด ในโครงการประกวดภาพถ่ายและคลิปวิดีโอสั้น กิจกรรมจิตอาสา ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับสำหรับช่วงนี้ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจ และสิทธิประโยชน์ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้น ในรายการ Better Future ครับ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยฝุ่น PM 2.5 รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนไทย โดยคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดมลพิษทางอากาศได้อย่างยั่งยืน ด้วยการเลือกใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น หันมาใช้บริการรถสาธารณะ ช่วยกันแยกขยะเพื่อนำมารีไซเคิลที่สำคัญต้องงดเผาขยะและกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการกู้โลก คืนอากาศบริสุทธิ์ไปด้วยกันครับสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการ Talkative Thailand ครับ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
คุณผู้ชมครับ NBT ชวนคุณผู้ชมมาเกาะติดข่าวสาร ครบทุกเรื่องเด่น เคลียร์ทุกเรื่องดัง ฟังแบบชัดๆ กับรายการฟังชัดจัดให้ ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17:10 น.ถึง 19 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz และ AM 891 kHz พลาดไม่ได้นะครับ NBT ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ